สวัสดีจ้า มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดยำเล็บมือนางแซ่บๆกันเลยจ้า หลังจากเลิกงานแล้ว เราก็ไปซื้อวัตถุดิบกันเลย เราก็ได้แล้วเรียบร้อย เนี่ย เล็บมือนางสองถุงใหญ่ๆเลยจ้า เราก็ไปเตรียมวัตถุดิบกันเลยจ้า อันดับแรกเราก็สิมาหั่นผักซะก่อนจ้า เรียบร้อยแล้วเราก็จัดใส่จานเลย เตรียมไว้จ้า หลังจากนั้นก็ไปหั่นมะเขือเทศจ้า มื้อนี้ก็ใส่สามหน่วยพอ พอให้มีสีสันจักหน่อย เรียบร้อยแล้วใส่จานไว้ เล็บมือนางก็มีสองถุง เราก็ใส่จานไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็มาหั่นเลยจ้า หนูสิบ่หั่นน้อยเด้ หั่นใหญ่ส่ำนี้ล่ะจ้า มันจั่งสิแซ่บ <laughs> หลังจากนั้นหนูก็สิมาหั่นหมูยอจ้า บ่ใส่หลายดอก ใส่พอให้มันมีสีสัน กินแบบ เออ อันนี้เป็นรสชาติอันนี้เด้อ จั่งซี้นะ <laughs> วัตถุดิบหนูก็สิมีส่ำนี้ล่ะจ้า บ่ต้องใส่หลายดอก ย้านกินบ่เบิด <laughs> มาม่าก็ใส่สามก้อนพู้นเด้อพี่น้อง เล็บมือนางหนูก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็ไปต้มน้ำเดือดๆ เราก็เอาลูกชิ้นลงไปเลยกับหมูยอ พอเรียบร้อยแล้วเราก็ตักขึ้นจ้า หลังจากนั้นหนูก็สิเอาน้ำแข็งมาใส่น้ำไว้เพื่อที่จะน็อกเล็บมือนางจ้า บ่ให้มันหดโต ก็ใส่ส่ำนี้ซะก่อน <laughs> มันบ่เบิด หลังจากนั้นหนูก็สิตักขึ้นไปใส่น้ำแข็งไว้เลยจ้า น็อกไว้เลย เฮ็ดสองรอบจ้า มันหลาย <laughs> หลังจากนั้นหนูก็สิไปต้มมาม่าต่อ บ่ต้องลวกโดนเด้อพี่น้อง มันสิเละ ลวกพอให้มันเซ็ตโตนี่แหละ ส่ำนี้ล่ะ เอาขึ้นเลย หลังจากนั้นน้ำที่เราลวกไว้หนูก็สิมาลวกหมูต่อ ก็สิลวกคนๆๆๆจักหน่อย หลังจากนั้นหนูก็ไปตำบักพริกจ้า อันนี้ก็แล้วแต่ผู้มักเลยเด้อจ้า ผู้ใดอยากใส่หลายใส่น้อย แล้วแต่ อันหนูก็ใส่หลายจักหน่อยจ้า มักเผ็ด <laughs> น้ำตาลก็ผู้ใดมีน้ำตาลปี๊บก็ใส่น้ำตาลปี๊บ อันนี้หนูมีน้ำตาลทรายธรรมดา หนูก็ใส่ส่ำนี้ล่ะ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำกระเทียมดองลงไปจ้า ก็บีบลงไปนี่มะนาว มะนาวหลายคักพี่น้อง ใส่หลายก็แซ่บหลายเด้อพี่น้อง อย่าใส่หลายเด้อมันส้ม <laughs> หลังจากนั้นก็คนๆไป ซิมจักหน่อยเด้อ บัดนี้ก็ใส่ลงไปโลดจ้า ผู้ใดมักเค็มก็ใส่อีกลงไป แล้วก็ใส่ลงไปเลย คนๆจักหน่อย หลังจากนั้นก็ค่อยๆเอาหมูเอาหยังลงไป ใส่ตามที่เราอยากใส่เลยพี่น้อง ใส่ตามเรามักนั่นล่ะ ผู้ใดอยากกินหยังก็ใส่ลงไปเลย <laughs> หนูมีส่ำนี้ก็ใส่ส่ำนี้ละ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย แต่กลิ่นแบบว่าหอมคัก แต่พากย์เสียงอยู่นี่ก็กลืนน้ำลายอยู่ <laughs> หลังจากนั้นเราก็เอาผักโรยลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็ใส่จานเลยจ้า บ่แม่นจานธรรมดาเด้นี่พี่น้อง <laughs> มันบักหลายหนึ่งเด้พี่น้อง มันสิเบิดบ่ล่ะ หนูสิให้ทายว่าพี่น้องคิดว่าหนูกับพี่อันกินเบิดบ่ จานส่ำนี่ <laughs> ทายมาเด้อพี่น้องเด้อ เจ้าว่าสิเบิดบ่ <laughs> กินหลายคัก สองคนหนึ่งก็ได้ เฮ็ดปานว่ากิน 10 คนพี่น้องเอ้ย กับข้าวแต่ละมื้อ สุดยอดคัก ก็กินสองคนคือเก่าล่ะพี่น้อง มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินนำกันจ้า ยำเล็บมือนางแซ่บๆเลยจ้า มาจ้า